คือ มีนักโทษนะครับได้ ดำเนินการประท้วงนะครับแล้วมีการดำเนินการที่
ไม่มีตายนะเพื่อนนะ ไม่มีตายมีเจ็บนิดหน่อย
หลบหนีนะครับออกไปจากเรือนจำนะครับมีการ เผา ภายในเรือนจำ รวมถึง มีการ รวมตัวกันนะครับก่อวอร์ดประท้วงนะครับ
ย้ายหมดย้ายหมดเดี๋ยวเคลียร์หมด
ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วง สิบเอ็ดโมงเช้าวันนี้นะครับโดยทางท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะครับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับได้มาอำนวยการนะครับ
ครับ เรือนจำจังหวัดบุรีรัมย์มีผู้ต้องขังประมาณ สองพันสองร้อย คนเศษนะครับเป็นหญิงสักประมาณ สองร้อย เป็นชายประมาณ สองพัน นะครับวันนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีก็ได้เกิดเหตุขึ้นนะครับก็คือมีผู้ต้องขังจำนวนหนึ่งนะครับคือกันมาออยู่ที่หน้าปากประตูจับกุมนะครับมีเหตุกระทบกระทั่งนะครับก็คือสกัดกั้นผู้ต้องขังเหยียบแก้วเศษกระจกบ้างอะไรบ้างนะครับบาดเจ็บไปประมาณหกรายแต่ยังไม่มีผู้เสียชีวิตทราบว่ามีอาวุธนะครับเราตรวจการจากข้างบนจากโดรนบ้างจากที่สูงนะครับก็พบว่ามีมีดนะครับมีมีดพระมีมีดดาบนะครับมีอาวุธดัดแปลงแต่ไม่พบอาวุธปืนนะครับเราก็เปิดโอกาสให้ผู้ที่ส่วนมากเป็นคนป่วยคนสูงอายุในแดนพยาบาลเนี่ยนะครับออกมาภายนอกออกมาทีละสิบ ยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบแล้วก็คือกล่าวโดยประมาณสามารถผลักดันคนออกมาข้างในได้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คน รวมถึงผู้ต้องขังหญิงซึ่งออกไปในช่วงบ่ายต้นแล้วนะครับเพราะสถานการณ์ไม่มีการต่อสู้ไม่มีการขัดขวางไม่มีการใช้อาวุธนะครับทุกรายขณะนี้ภาวะอยู่ในสภาพเรียบร้อยมีแต่ทรัพย์สินของทางราชการเสียหายนะครับซึ่งทางกรมราชทัณฑ์ก็จะได้ตั้งกรรมการสอบสวนหาผู้กระทำผิดแล้วก็ดำเนินคดีแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับผู้ก่อเหตุต่อไปครับ